สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะ จากที่คุณเห็นด้านหลังพิมพ์นี้นะคะ วันนี้เนี่ยพิมจะมารีวิว Product ของ Leena นะคะ คือเรียกว่า เกือบจะแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เขามีเป็นประเภทกระชับสัดส่วนรัดช่วยตรงนู้นตรงนี้ทั้งหลายนะคะ เพราะพิมเชื่อว่าบางทีเนี่ยเวลาเราดูรีวิวแกะกล่องเพียงแค่หนึ่งรุ่นเท่านั้นเนี่ยนะคะ มันก็ยังทำให้ตัดสินใจยากอยู่ดี เพราะเวลาที่เราไปยืนที่เคาน์เตอร์แล้วเนี่ยโอ้โหแขวนเป็นพืชเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พิมจะมาให้ความคิดเห็นนะคะ จากที่พิมได้ทดลองใส่เจ้าพวกนี้มาแล้วทุกตัวนะคะว่าพิมพ์คิดเห็นอย่างไรแล้วในส่วนตัวแล้วเนี่ยพิมพ์อยากจะแนะนำตัวไหนให้กับใครยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดคุณชอบที่จะใส่พวกนี้หรือว่ากำลังมองหาอยากจะซื้อพวกนี้มาลองใส่นะคะ ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะเรามาดูนิดนึงพิมพ์ได้วาดเชฟสัดส่วนของตัวเองเอาไว้นะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
ไม่ได้จบศิลปะมานะคะ ได้เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือจะให้ดูว่าสัดส่วนที่พิมพ์ใช้ที่พิมพ์เป็นณขณะนี้นะคะ แล้วพิมพ์ใส่ชุดของเขาเนี่ยพิมพ์ใส่ไซส์ไหนอะไรยังไงนะคะเนี่ยคือตอนนี้พิมพ์เอวประมาณ ยี่สิบห้าครึ่ง ยี่สิบหก นะคะ สะโพกอยู่ที่ สามสิบแปด ต้นขาที่วัดเฉียงเฉียงคุณรู้นะ เส้นที่เป็นเส้นตรงเส้นขาของคุณอะตอนนี้ค่ะต้นขาพิมพ์ตรงเนี้ยยี่สิบสี่ นิ้วใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต้นขาที่แบบว่าแนวขวางอย่างนี้เฉยๆนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ครึ่ง เหนือเข่าตรงนี้นะคะ สิบเจ็ด นิ้ว โอ้ my god บางคนบอกต้นขาตรงนี้หนูแค่ สิบเจ็ดเองค่ะพี่นะคะของฉัน สิบเจ็ด อยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงตั้งแต่เป้ามาจนถึงหัวเข่าพิมพ์เนี่ยแค่ สิบสอง นิ้วเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นเวลาที่พิมพ์พูดถึง ความยาวโดยโดยการเปรียบเทียบกับสัดส่วนของพิมพ์นะคะ คุณก็คงจะพอทราบนะคะว่าพิมพ์เปรียบเทียบมาจากอะไรนะคะ นี่คือสัดส่วนพิมพ์ถ้าเผื่อคุณจะนะดูไว้เป็นนะคะเบื้องต้นเอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันไปทีละอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณมองมาที่ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าอันนี้คือเจ้าชุด Leena อินฟราเรดนะคะ ที่จริงๆแล้วตัวพิมเองเนี่ยเคยรีวิวเอาไว้อยู่แล้วนะคะ รีวิวแยกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ยพิมพ์รู้สึกได้เลยว่า มัน work มากๆ คือด้านหน้าเนี่ยนะคะจะมีซิป เอ้ยไม่ใช่ซิปนะเขาเรียกตะขอนะคะ ตะขอสามแถวนะคะ เผื่อว่าช่วงที่เราใส่ครั้งแรกเนี่ยตัวใหญ่อยู่แล้วก็ใส่ตะขอแถบด้านนอกนะคะ แล้วพอหลังจากที่เราค่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆ ก็รัดรัดรัดเข้ามานะคะ แต่สำหรับบางคนอย่างของพิมเนี่ยก็เป็นเช่นกันนะคะ บางวันใส่ชุดชั้นในประเภทดูมๆนะคะ อยากให้มันดูใหญ่นิดนึงนะ พิมก็อาจจะติด ด้านล่างๆเนี่ยนะคะ ด้วย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตะขอแถวสุดท้าย แต่พอมาประมาณ สามสี่ ตัวเนี่ยนะคะพิมก็จะมาติดกระเถิบกระเถิบกระเถิบมาจนถึงแถวด้านบนนะคะ เพื่อให้ด้านบนเนี่ยมันขยายใหญ่มากพอสำหรับที่จะใส่ชุดชั้นในประเภทดุมๆได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีประเภทเม็ดอินฟราเรดนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยคุณจะเห็นเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันจะช่วย เรื่องเซลลูไลท์นู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็แล้วแต่นะพิมว่ามันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลด้วยนะ ถ้าเกิดคุณใส่แล้วคุณนอนเฉยๆ <laughs> มันก็คงไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะคะ ข้อจุดเด่นของชุดนี้เนี่ยคือว่าที่ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เขาจะด้านหลังเนี่ยโดยเฉพาะอย่างนี้คุณจะเห็นมันจะเป็นก้านซิลิโคน เห็นไหมเป็นก้านซิลิโคนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่คุณใส่เนี่ยคุณจะนั่งหลังตรงนะคะ นั่งหลังตรงมากยิ่งขึ้น แทนที่จะแบบนั่งแล้วก็ตัวงอห่อแบบนี้นะคะ คุณจะนั่งหลังตรงมากขึ้น เขามีทั้งสีดำแล้วก็สีครีมสำหรับกางเกงเนี่ยนะคะ อันนี้คือไซส์ M นะที่พิมพ์ใส่เนี่ย กางเกงเขาเนี่ยพอเป็นไซส์ M ปุ๊บเนี่ยนะคะ ตอนที่มันยังไม่ยืดมันอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเซนเอ้ยสิบเก้านิ้วเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันยืดได้เยอะนะ มันยืดได้ค่อนข้างเยอะ คือเรียกว่าพอคุณใส่เสร็จเนี่ยคุณจะอิ่มในเวลาใกล้ โดยที่แบบยังไม่ต้องกินอะไรมากมายคุณก็จะอิ่มนะคะสำหรับตรงช่วงก้นเนี่ยก็เป็นกระเป๋อเล็กน้อยนะทำให้เวลาใส่แล้วมันทำให้ก้นดูกลมๆมากยิ่งขึ้นสำหรับของเขาตรงนี้เนี่ยคุณถ้าคุณสังเกตนะ จากเป้าถึงขอบเอวเนี่ยนะคะ ไม่รู้เห็นป่ะ คือตรงนี้นะ มันจะขึ้นมาเลยเหนือสะดือขึ้นมาค่ะ คือจะปิดสะดือนะคะ ขึ้นมาเลยสะดือขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างรัดตรงนี้ ถ้าเกิดคุณใส่ชุดที่มันเป็นแบบเอวคอดกิ่วนะคะ มันจะเห็น มันจะช่วยรัดเข้าไปให้เห็นชัดเจนนะคะ เพราะนั้นอันนี้นี่แบบนี้ ส่วนขานะคะ ขาตรงนี้เนี่ยตรงปลายขา จะเป็น ลูกไม้นะคะ โดยที่อย่างที่อย่างที่ให้คุณดูเชฟของพิมไปตอนแรกแล้วว่า พิมจะเป็นคนที่ต้นขาใหญ่มากนะคะ แต่ว่าพิมใส่เจ้าตัวนี้มาเนี่ยก็ยังไม่เคยม้วนนะคะ ยังไม่เคยม้วนเพียงแต่โอเคบางทีมีแบบย่นบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณภาพดีมากไม่เคยม้วนอะไร แต่ว่าแน่นอนนะคะ ในเมื่อเขาเป็นผ้าลูกไม้แบบนี้คุณก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงระวังตะขอ หรืออะไรต่อมีอะไรจะมาเกี่ยวเขานะคะ เพราะถ้าเกิดมาเกี่ยวแน่นอนแหละ ลูกไม้มันก็จะ ขาดไปนะคะ แต่ว่าของพิมเองพิมก็ใส่แล้วก็ยังไม่ยังไม่ขาดนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดตัวที่ใส่มานานมันก็จะมีลุ่ยบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแรก ขาของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณครึ่งเข่านะคะ ระหว่าง ช่วงนี้ ช่วงขาใช่ไหมจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง ก็เรียกว่าถ้าเกิดใส่กระโปรงที่คลุมขาเกือบเอ่อเหนือเข่าแค่สูงแค่เหนือเข่านะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าใส่ได้ทีเดียวนะคะ มาถึงอันถัดมาสองอันนี้จะเป็นสองอันที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ก็เลยจะเอามาพูดถึงก่อน อันนี้จะเป็นประเภทคอเซ็ตเห็น เห็นไหมคะ เป็นเหมือนคอเซ็ตคือแบบว่าใส่แบบเป็นแฟชั่นนะคะนะคะ ใส่ให้ดู เวลาที่คุณใส่เสื้อผ้าที่แบบเหมือนพวก Wild West เคยเห็นไหมที่แบบว่าผู้หญิงเขาใส่แบบนี้แล้วก็พกปืนอะไรแบบนี้นะคะ คือบางทีคุณมีเสื้อสีขาวหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่แล้วก็อุ้ยมันเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเอาแบบนี้มาใส่ทับลงไปนะคะ ให้ดูแบบว่าเน้นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ หน้าอกดูตู้มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสามารถใส่นี้ไซส์เนี่ยสามารถปรับที่โบข้างหลังได้เลยนะคะ ง่ายมาก แต่เขาก็มีไซส์แหละไซส์ตัวนี้ของพิมเนี่ยจะเป็น ไซส์ S นะคะ ถ้าเกิดไม่เอออันนี้ของพิมจะเป็นไซส์ S นะ ก็แล้วแต่คุณต้องไปลองที่ร้านนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันง่ายตรงที่มันมีโบนี่แหละ มันทำให้ดู sexy ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นคอเซ็ตของเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบแผ่นนี้เฉยๆ ไม่ได้มีไม่ได้มีพาดไหล่ให้นะคะ นี่จะเป็นแผ่นแบบนี้ ไซส์ของพิมพ์อันนี้ก็ไซส์ S เช่นกันนะคะ ไอที่เป็นโบโบเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะคะ จะอยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วเวลาคุณใส่เนี่ย เจ้าตะขอเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ใส่ปุ๊บจะเหมือนอยู่ในสมัยวิกตอเรียนนะคะ เพราะว่ามันจะแบบว่ารัดตรงช่วงตัวอย่างนี้เลย แน่นอนตะขออันนี้จะมีแค่สองแถวนะคะ มีแค่สองแถว เรียกว่าเผื่อว่าระหว่างวัน พอหลังจะใส่ไปโอ้ไม่ไหวแล้วนะคะ ขอปลดสักแถวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ พวกนี้เนี่ยพิมชอบเวลาที่แบบเผื่อใส่ชุดอะไรที่มันดูแบบน่าเบื่อแล้ว แล้วก็เรายังไม่อยากทิ้งชุดนั้นเนาะ หรือว่าไม่อยากโละ หรืออยากจะเก็บไว้นานอีกหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เอาพวกนี้มาใส่ทับนะคะ แต่กับบางชุดก็ work ทีเดียวค่ะ ลองไปดูพิมพ์เข้าใจว่าเขามีสีอื่นด้วย มีลูกไม้แบบอื่นด้วยนะคะ แต่ว่านี้จะเป็นแบบพิมพ์ได้มาลอง ทีนี้มาถึงกลุ่มนี้บ้างนะคะ กลุ่มพลีเอ อันนี้พิมพ์เองก็ไปแฮป เขาเรียกอะไรนะ โบรชัวร์นี้นะคะ มาจากในห้างเหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะดูกันทุกรุ่นเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้ มาไล่กันไปทีละอัน อันนี้คือ Plie Lia Control นะคะ นี่เป็น Control Body อย่างที่คุณเห็นน่ะ คือพิมจะว่าเดี๋ยวพิมจะแกะมาจากกล่องให้ดู แต่ว่าเวลาคุณดูต้องดูอย่างนี้ก่อน เพราะว่ามันจะชัดเจนที่สุดเวลาที่นางแบบเขาใส่ให้ดูนะคะ นี่คือลักษณะที่ใส่ออกมาแล้วอ่ะ อันนี้เนี่ยจะราคาตัวละเท่าไหร่เอ่ย อันนี้นะคะ ราคาตัวละ Control Body สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่คือหน้าตาของจริง เวลาแกะออกมาจากกล่องนะคะ ข้างล่างเนี่ยตรงแปะเนี่ยพิมบอกเลยว่าแปะของเขาเนี่ยนะคะ แน่นมาก คือเรียกว่าถ้าคุณติดเสร็จแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะหลุดนะคะ คือแปะของรุ่น Plie เนี่ยเป็นแปะที่แบบแน่นมากๆ แล้วก็ช่วงตัวเนี่ยนะคะ ให้การ control ได้ดีจริงๆ สมกับที่ชื่อว่า Lina Control เลยนะคะ อันนี้ตรงหน้าอก ผ้าที่อยู่ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยนะคะ ก็คือจะเบาบางกว่าช่วงลำตัวนะคะ ช่วงนี้จะเห็นไหมผ้าจะดูแบบบางๆกว่า นิ้วพิมพ์จิ้มมาจะค่อนข้างเห็นนะคะ แต่ถ้าเป็นตรงนี้เนี่ย เล็บจิ้มออกมาจะแบบผ้ายังคงหนานะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ สายด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะไขว้ได้ แทนที่จะใส่แบบไหลไหลตรงแบบนี้เฉยๆใช่ไหมคะ สามารถทำไขว้ไหล X ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยแปะของมันเนี่ยสามารถที่จะถอดแบบนี้ได้นะคะ ถอดออกมาก็มาไขว้กัน แต่ว่าเนื่องจากไอ้ชุดพวกนี้เนี่ยมันเป็นชุดของประเทศ เอ่อ พิมพ์ดูจากที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกมาจากประเทศอาร์เจนตินาหรือเปล่า สเปนเลยประมาณนี้นะคะ บราซิล อ๋อ มาจากบราซิลนะคะ คิดดูแล้วกันว่าสาวแซมบ้าบราซิลนะคะ คือช่วงนี้มันจะค่อนข้างต่ำนิดนึง คุณเข้าใจไหม คือมันไม่เหมือนเวลาปกติเราใส่เนี่ย ถ้าเป็นสาวไทยเราก็อยากจะแบบขึ้นมากระเถิบนิดปิดมิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาจะแบบต่ำกว่านิดนึงนะอะไรอย่างงี้นะคะ มันจะอยู่ตรงช่วงประมาณอย่างนี้ เพราะนั้นเวลาคุณเลือกซื้อเนี่ยพิมพ์แนะนำว่าคุณลองลองใส่ดูนะคะ ลองไซส์ดูก่อนที่จะซื้อ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ไซส์ที่คุณต้องการ ส่วนตรงก้นเนี่ยเขาก็เป็นกระเป๋าแบบนี้เช่นกันนะคะ แบบว่าให้ดูแบบเนี้ย เห็นปะ มันก็จะค่อนข้างจะเก็บเนื้อก้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เจ้าตัวเนี้ย ก้นมันจะเป็นแบบ brief เห็นไหมเหมือนกางเกงในแบบ brief เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่กางเกงแบบนี้กางเกงในแบบนี้สมมุติว่านี่เป็นก้นด้านหลังเขาจะไม่ได้คลุมก้นคุณแบบนี้นะคะ แต่เขาจะคลุมก้นคุณแบบนี้ตัดเฉียงขึ้นไปเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีเนื้อก้นเยอะอย่างพิมพ์นะคะพอพิมพ์ใส่ที่เป็นตัดเฉียงไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดพิมพ์ใส่ไปนานๆนะเนื้อตรงนี้มันก็จะบุบตามไปด้วยนะคะเพราะแน่นอนมันก็เหมือนทุกอย่างเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าอะไรนานๆหรือมันกระเหลี่ยงคอยาวเขาใส่ห่วงไปนานๆใช่ไหมมันก็จะเริ่มยาวขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะถ้าเกิดคุณใส่กางเกงในประเภทที่ตัดเฉียงนี้นานๆแล้วมันฟิตแล้วเป็นคนมีก้นเนื้อเยอะเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นรอยไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่นะคะเหมาะสำหรับคุณที่ช่วงตัวใหญ่นะคะช่วงตัวใหญ่อยากจะ control ช่วงตัวแต่ว่าช่วงสะโพกและช่วงต้นขาเนี่ยไม่ใหญ่มากนักนะคะก็จะเหมาะสมมากกว่านะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเวลาใส่เนี่ยพิมพ์ใส่จากทางหัวนะคือเอาขา ปื๊ดลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สะดวกตรงที่เวลาเข้าห้องน้ำเพราะแน่นอนเพราะเขามีแปะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณคนไหนท่านไหนที่รู้สึกไม่ไม่สบายตัวกับการที่มันจะมีแปะอยู่ตรงเป้าเนี่ยนะคะพิมพ์แนะนำว่าให้ใส่กางเกงในไว้ข้างในตัวหนึ่งมันจะได้ไม่เข้าวิน <laughs> คำว่าเข้าวินนี่ไปเห็นมาจากของน้องตูนนะคะตูนนี่แปดสิบสามพิมพ์ก็ไม่ทราบคิดว่าคงมีคนอื่นใช้มาก่อนนะแต่ว่าพิมพ์ได้ยินน้องเขาพูดเขาใช้เขียนอยู่ใน Facebook เป็นครั้งแรกก็เลยตลกดีนะคะว่าเข้าวินเอาละค่ะตัวแรกนะคะ Pre Pre Area Control Body นะคะผ่านไปนะคะสำหรับตัวแรกมาถึงตัว Control ธรรมดาบ้างนะคะตัว Control ธรรมดาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้คุณดูตัว Control Body ไปแล้วเนี่ย Control Body จะปิดขึ้นมาถึงหน้าอกใช่ไหมคะจะมีกระเป๋าปิดตรงเต้านมด้วยแต่อันนี้เนี่ยจะต่างกันนี้จะไม่มีนะคะ อันนี้จะไม่มี พวกไซส์ที่พิมพ์ใส่เนี่ยจะเป็นไซส์ M ทั้งนั้นนะคะ อ่าอันนี้เนี่ยสายของเขาก็จะใหญ่กว่านะเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนิดนึง สายนะคะอันนี้คือตัวที่มี มีปิดหน้าอกนะคะนี่คือตัวแรกที่ให้ดูนะส่วนตัวนี้คือตัวที่สองคุณสังเกตตัวนี้เนี่ย ตัวตัวแรกเนี่ยนะคะสายชุดชั้นในเขาเนี่ยจะเป็นสายที่เล็กกว่านะคะส่วนเจ้าตัวที่เปิดหน้าอกเนี่ยจะสายใหญ่กว่านิดนึงนะคะ คุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างตัดแค่ช่วงหน้าอกทิ้งไปเวลาใส่แล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งพิมพ์เขาบอกเลยว่าพอใส่ปุ๊บนะต่อให้คุณใส่ชุดชั้นในแล้วก็ตามเนี่ยมันจะดันอย่างนี้เลยดันขึ้นมานะคะคือตรงนี้เนี่ยแบบ เรียกว่าอืมดันอึมกันทีเดียวนะคะตอนแรกเห็นจากเนี่ยข้างหน้ากล่องตรงเนี้ยก็รู้สึกเฉยๆคิดว่าใส่แล้วเขาก็แค่ล้อมอยู่ตรงอย่างนี้นะคะแต่เปล่าเลยพอใส่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยดันดันสองข้างนี้นะคะให้เนี่ยมันอึมเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้เลยจริงๆนะคะแต่อย่างที่บอกคืออันนี้เนี่ยก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยไอ้เจ้าตัวกางเกงในข้างล่างเนี่ยนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบบรีฟแบบนี้แล้วก็ผ่าครึ่งก้นนะคะเพราะนั้น อันนี้ก็ยังคงเหมาะกับคุณที่ ชอบที่จะแบบว่านะต้นขาไม่ใหญ่มากสะโพกไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะคะเป็นรุ่นที่ถ้าคุณสังเกตนะข้างหน้าข้างหลังเกือบจะเท่ากันข้างหน้าข้างหลังเกือบเท่ากันแปลว่าอะไรแปลว่าข้างหน้าเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ถูกไหมด้านหลังของมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางทีแล้วเนี่ยมันมันไม่ปิดสายเสื้อชั้นในนะคะเพราะอันนี้มันจะอยู่ใต้ ด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่ใต้สายชั้นในอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเลือกไปเนี่ยคุณต้องลองเช็คดูก่อนว่าเอ๊ะเราจะเอาตัวนี้ไปใส่เพื่ออะไรนะถ้าเกิดคุณใส่ข้างในเพราะว่าคุณแค่อยากจะดันให้อึมแล้วก็อยากจะนะ control ตรงช่วงลำตัวนะคะแต่ต้องการให้มีเอฟเฟกต์ของความเป็น bodysuit น่ะเพื่อที่ว่าบางทีกางเกงเอวต่ำมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อยากจะให้ตรงนี้เนี่ยมันดูแบบว่าเป็นสีเนื้อเนื้อเนียนๆอย่างเงี้ยอันนี้โอเคนะคะ ถัดไปนะคะอันนี้จะมาในกลุ่มของ Plie Control ที่เป็นแบบนี้บ้างแล้วที่เป็นซองแบบนี้นะคะอันนี้ชื่อว่า Body Boxer นะคะนี่หน้าตาแบบนี้ดูจากที่นางแบบใส่ คือขาเขาจะเป็นบ็อกเซอร์ว่าเถอะรุ่นที่เป็นซองๆแบบนี้นะคะผ้าจะหนากว่ารุ่นที่เป็นกล่อง คือรุ่นต้องบอกตรงว่ารุ่นแบบนี้เนี่ยแพงกว่านั่นเองนะคะ มาดูกันอันนี้ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรุ่นนี้อ่ะแกะมาให้ดูแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันคือสายเขาเนี่ยนะคะจะค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นแรกแล้วก็ข้างหลังสามารถที่จะถอดแบบนี้ได้นะคะของเขาทุกรุ่นที่มันเป็นแบบนี้ก็จะถอดได้หมดนะคะหน้าอกก็จะอยู่ในระดับเดียวกันแล้วค่ะทีเนี้ยมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วว่าอ่ะคุณมาดูนะคะรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพิมเป็นคนที่ต้นขาใหญ่มากนะคะเวลาที่ใส่ปุ๊บเนี่ยต่อให้มันเป็นบ็อกเซอร์ลงมาข้างๆแบบนี้ถึงเวลานะคะต้นขาพิมก็ดันมันขึ้นไป แล้วก็พับมันขึ้นไปเพราะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณที่อาจจะมีช่วงตัวใหญ่แต่ว่าต้นขาเล็กหน่อยนึงนะคะไม่ถึงกับไปดันเพราะนั้นเวลาที่คุณลองใส่ test เนี่ยคุณต้องลองแล้วก็ให้มั่นใจว่าช่องขาเนี่ยมันโอเคกับคุณหรือเปล่าเพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้มันเล็กเกินไปเนี่ยคุณต้องเพิ่มไซส์นะเพื่อที่ว่าตรงนี้นะคะมันจะได้เกาะอยู่ที่ต้นขาเพราะรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่ขาสั้นขาสั้นขนาดไหนคุณก็ดูแล้วกันนี่คือเป้าอะนะคะนี่คือเป้าเลยจากเป้าลงมาแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป้าเปิดนะ ให้ดูนี่คือเป้า เปิดได้พิมไม่แน่ใจว่าเปิดทำไม <laughs> พิมกะว่าพิมจะเอาเอาไปให้ร้านเขาเย็บอะไรแบบนี้นะคะเย็บปิดไปเลยนะเพราะบางทีเราอยากจะใส่ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะไม่ต้องใส่กางเกงในแล้วก็จะได้ใส่ได้แต่นี้ถ้าเกิดคุณเปิดแบบนี้เนี่ยดิฉันก็คงต้องใส่เกงในด้วยนะเพราะว่ามันเป็นนอกจากว่าจะใส่กางเกงนะคะเออเพราะนั้นถ้าเกิดถ้าคุณใส่กางเกงคุณใส่ตัวนี้ตัวเดียวก็น่าได้แต่ถ้าคุณใส่กระโปรงพิมแนะนำว่าคุณใส่กางเกงในอีกตัวหนึ่งซึ่งมันไม่ make sense ถูกไหมเพราะอันนี้อุตส่าห์ทำเป็นบ็อกเซอร์ลงมาแบบนี้อยู่แล้วเลยนะคะตัวนี้เนี่ยผ้าหนากว่าอย่างที่พิมบอกหนากว่ารุ่นที่เป็นรุ่นที่อยู่ในกล่องนะคะผ้าหนามากนะคะหลาย denier มากแล้วก็มีความมีเอ่อมี control ที่สูงมากเลยเพราะฉะนั้นชุดแบบนี้นะคะชุดลักษณะแบบนี้ เหมาะกับเฉพาะเวลาที่คุณใส่ชุดประเภทที่เขาต้องถอดจากเวลาเข้าน้ำทีต้องถอดจากข้างบนลงมา ประเภทชุดหมีนะคะ ประเภทที่เขาเรียกอะไรที่เดี๋ยวนี้เขาใส่กันเป็นชุดสั้นๆที่เป็นกระโปรงกางเกงนะคะแล้วก็ต้องถอดจากด้านบนเวลาเข้าห้องน้ำถึงคุณถึงจะเลือกใส่แบบนี้ไม่งั้นถ้าเกิดคุณใส่เสื้อเชิ้ตยัดกระโปรงคุณเข้าห้องน้ำทีตายนะคะ รุ่นนี้คือ <laughs> พอดีนะคะ พอดีลาดก่อนเรียบร้อยนะคะ แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ชุดอะไรแบบประมาณนั้นนะคะ มัน control ได้ดีมากนะเวลาใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้หูยทำให้คุณดูนะหุ่นมี shape แล้วมันก็ทำให้กลมกลึงไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ คือเรียกว่ามันเก็บทุกส่วนที่มันเกินที่มันล้นออกมาจริงๆอ่ะตัวนี้นะผ้าสุดยอดนะคะอ่ะผ่านไปสำหรับเจ้า พี เอ Control Body Boxer นะคะ มาถึงอันถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกางเกง นะคะ กางเกง เห็นไหมกางเกงแต่เป็นเอวสูงนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า High Waist Short ค่ะ เป็นเอวสูงอ่ะมาดูหน้าตาของจริง นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นกางเกงเอวสูงโดยที่ขอบเอวเนี่ยนะคะ ด้านบนด้านในตลอดรอบทั้งตัว จะมีซิลิโคนอยู่นะคะ จะมีซิลิโคนที่พิมพ์ใส่ไซส์ M นะคะ ขอบของเขาเนี่ยจะมาเกาะอยู่ใต้ราวนมตรงนี้เลยนะคะ เรียกว่าขาดแค่เจ้าสายอ่ะก็จะได้ตัวแบบตัวเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยขาจะยาวลงมากว่าตัวเมื่อกี้คุณสังเกตตัวนี้เนี่ยเป้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าขาเนี่ยจะมีช่วงยาวออกมาประมาณสามนิ้วกว่าเนี่ยนะคะพิมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวโปรดของพิมเลยนะ เพราะว่า เนื่องจากพิมต้นขาใหญ่ แต่ต่อให้พิมต้นขาใหญ่ถ้าเกิดขามันยาวลงมาขนาดนี้เนี่ยนะคะ บวกกับที่เขาเย็บขอบเนี่ย คุณเห็นไหมว่าเขาเย็บสูงขึ้นมาถึงสองนิ้วนะคะ เผื่อที่ตรงนี้ขึ้นมาสองนิ้วค่อยมาเย็บที่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้ขอบขาไม่ม้วนเลยนะคะต่อให้พิมพ์ต้นใส่สบายแล้วก็คุมหน้าท้องจริงๆ
ไม่ม้วนเลย
ตัวนี้นี่เป็นตัวโปรดของพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ใส่บ่อยมาก แต่ว่านี้ก็เช่นกัน เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยนะคะ เป็นรุ่นเปิดเป้า เปิดเป้าไว้ข้างล่างนะคะ ก็ไม่แน่ใจเปิดทำไม เดี๋ยวตัวนี้ว่าจะเอาไปเย็บอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่ขอบเอวก็ไม่เคยม้วนลงนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามีซิลิโคนอยู่นี้เนี่ยค่ะ ใส่สบายมากๆนะคะ ชอบที่สุด หนึ่งตัว เวลาใส่ตอนแรกอาจจะรู้สึกหุ้ยอึดอัดดูไม่ค่อยใช่ แต่ตัวนี้เนี่ยสุดๆนะคะ work มากๆเลย ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แบบนี้เผื่อใครอยากลองตัวโปรดของพิมนะ มาถึงอันถัดมาจะเหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้เลยเอามาให้ดูที อันนี้คือขายาวเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตัวโปรดของพิมนะคะ มาถึงอันนี้เหมือนกันเพี้ยแต่ว่าคือเริ่มที่ใต้ราวนมแบบนี้นะคะ มีซิลิโคนที่ข้างในที่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไปเหมือนกับไอ้ที่มันเป็นชุดยาวอันนี้ เหมือนกับเจ้าตัวชุดยาวนี้คือมันขาสั้นค่ะ อันนี้จะเป็นขาสั้นคุณเห็นไหมเหมือนเจ้าตัวชุดยาว เพราะนั้นเช่นกันไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยพอพิมพ์ต้นขาใหญ่ปุ๊บไอ้ตรงนี้มันม้วนขึ้น มันม้วนขึ้นนะคะ มันจะไม่ค่อยยอมอยู่ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ต่างไปก็คือตัวนี้จะไม่เปิดเป้านะคะ ตัวนี้จะเย็บเป้าจะทอเป้าปิดหมด ก็เลยเป็นข้อดีข้อเสียในตัวมันเองนะคะ เพราะพิมเคยใส่ชุดนี้นะ แล้วก็ใส่ชุดที่เป็นชุดสีครีมสีเนื้อนะคะ แนบๆนิดนึงนะ ปรากฏว่าไอ้เจ้านี่ม้วนขึ้นมานะคะ เป็นก้อนนี้ทำให้มันเห็นเป็นรอยตรงขอบตรงนี้เลยนะ พิมก็เขินๆนิดนึงนะ แต่ใส่ไปแล้วทำไงได้นะคะจะไปถอดก็กระไรอยู่นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะคุมตรงช่วงตัว แต่ไม่อยากจะรำคาญกับสายสวยทั้งหลาย แล้วก็มีต้นขาไม่ใหญ่มากนักนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้ก็ดีค่ะ เพราะรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกปิดเป้านะคะ รุ่นนี้ราคา เท่าไหร่เอ่ย รุ่นนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มาดูตัวถัดไป ตัวถัดไปในกลุ่มกางเกงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Control Bermuda นะคะ ตัวนี้บังเอิญพิมพ์ทำกล่องหายไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Control Bermuda จะเป็นผ้าคนละเนื้อกับตัวเมื่อกี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าเนื้อเดียวกับพวกที่เป็น พวกกล่องๆนะคะ กล่องๆคือผ้าจะบางกว่าที่เป็นแบบสองๆนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่คุณดูขอบเอวเขาทอน ขอบหนามากนะคะ ขอบประมาณเกือบสองนิ้วได้เนี่ยนะคะ แล้วเวลาใส่เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเอวออกแนวเอวต่ำนะคะ คือใส่ปุ๊บอยู่ใต้สะดือตรงนี้ อยู่ใต้สะดือนะคะ ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่เป็นอย่างเช่น อันนี้นะคะ ที่เป็นชุดอินฟราเรด อินฟราเรดจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใต้สะดือ แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะ พิมจะบอกเลย ตัวนี้ตอนใส่ครั้งแรกก็ไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ แต่พอใส่เสร็จแล้วลองไปส่องกระจกดู ตัวนี้มีความสามารถในการแหวกต้นขานะคะ ใครที่มีต้นขาข้างในชิดเสียดสีนะ ตัวนี้ใช่เลยนะคะ ตัวนี้สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วแต่ว่าข้อแตกต่างจากตัวอื่นนะคะ ก็คือว่าเจ้านี่ขายาวมากสำหรับพิมนะ ปลายล่างสุดของเขาเนี่ยไปจบอยู่ที่เหนือเข่าเลยทีเดียวนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดพิมพ์ใส่กระโปรงสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย พิมพ์ไม่สามารถใส่อันนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดพิมพ์ใส่กางเกง อยากจะใส่กางเกงที่แบบแนบๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ work มากๆเลยนะคะ เพราะเอวต่ำด้วย บางทีเราก็อยากใส่กางเกงเอวต่ำ แล้วก็กางเกงที่แบบแนบๆนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยเก็บแล้วก็เก็บต้นขาตัวนี้อลังการมากนะคะในการเก็บต้นขาตรงนี้ Control Bermuda นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผ่านไปนะคะ มาถึงตัวถัดมานะคะ อันนี้ชื่อว่า Control Brief High Waist นะคะ เป็นกางเกงในว่างั้นเถอะ เกงในที่มีขอบสูงขึ้นมา แต่มันจะไม่เหมือนเจ้าพวกนี้นะคะ เจ้าพลีเอที่มันเป็นไอเนี่ยที่มันตัวใหญ่ๆเนี่ย มันจะสูงมาถึงใต้ราวนมที่พิมพ์บอกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Control Brief High Waist เนี่ยมันจะลงมันจะแค่นี้นะคะ จะต่ำจากราวนมมาสักหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วขึ้นอยู่กับว่าช่วงตัวคุณยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแน่นอนที่เห็นนี้นะคะ เป็นลักษณะของเกงในเป็นแบบ brief แล้วก็ ตัดครึ่งก้นอีกเช่นกันนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใส่เพื่อแค่ว่าไม่ให้มันโป๊ตรงช่วงหลังอย่างกางเกงที่ใส่ตอนนี้เป็นกางเกงที่ตัดต่ำมากนะคะ ถ้าเกิดพิมพ์ใส่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยปิด แต่ว่ามันจะไม่ทำให้อึดอัดมาก คือสำหรับบางคนอาจจะไม่ต้องการแบบโอ้โหอัดแน่นมากขนาดนั้นนะคะ เนื้อประเภทนี้ก็โอเคค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดคุณสะโพกต้นขาไม่ระเบิดมากนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ถัดไปนะคะ ถัดไป ตัวนี้เป็น control waist ตัวนี้เป็นเขาเรียกเสื้อกล้ามแหละนะคะ เป็นเสื้อกล้ามนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเป็นเสื้อกล้ามที่ตัวยาวนิดหนึ่ง เผื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่พวกชุดเดรสอะไรนะ คุณก็สามารถที่จะมาได้ ทีนี้เนี่ยตัวนี้ของพิมพ์นะคะ ที่พิมพ์ใส่เนี่ยจะเป็นไซส์ M อย่างที่บอกนะ นี่เป็นเขาเป็นของบราซิลค่ะ เขาเป็นดีไซน์มาเพื่อฝรั่งด้วยจุดเริ่มต้นเขานะคะ เพราะนั้นสายเขายาวนะ สายเขายาว สายเขายาวแปลว่าอะไร พอยาวปุ๊บแปลว่าเต้านมเนี่ย มันก็ลงมาอยู่ต่ำทำให้แทนที่เวลาที่คุณใส่คุณอยากจะให้เขาปกปิดแบบนี้ มันก็ไม่ มันจะลงมาอยู่อย่างนี้นะคะ มันจะลงมาอยู่ข้างล่าง คือมันจะอยู่ต่ำนิดนึงอ่ะ เหมือนสาวอะไรอย่างนั้นนะที่เขาเนี่ยแซมบ้านะคะ เพราะนั้นตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณดึงสูง ถ้าคุณพยายามดึงไหล่ให้สูงหรือคุณไปเย็บตรงนี้ซะนะ ขึ้นข้างละนิ้วอย่างเงี้ย เย็บซะ มันก็จะขึ้นมาแหละ แต่ว่าแน่นอนนะคะ ไอ้ตรงขอบด้านล่างที่ตอนแรกคุณหวังมันจะลงมาคลุมถึงสะโพกเนี่ย มันก็จะลอยตามขึ้นมาด้วยนะคะ ขอบข้างล่างของเขาเนี่ยเขาเย็บขอบขึ้นมาสูงนะคะ ขึ้นมาต้องสองนิ้วครึ่งสามนิ้วได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ม้วน มันไม่ม้วน แต่ถ้าเกิดว่าคุณพุงใหญ่มาก อันนี้พูดกันตามตรงนะ ถ้าเกิดคุณพุงใหญ่มากเนี่ย ช่วงกลางตัวตรงนี้จะย่นอย่างนี้เลย จะย่นขึ้นมานะ เพราะตรงนี้เนี่ยว้าว หลุด เพราะว่าตรงข้างล่างนี้เนี่ยนะคะ มันแน่นมาก ถ้าเกิดว่าคุณสะโพกใหญ่มากปุ๊บเนี่ย มันจะดันอย่างนี้ค่ะขึ้นมา มันจะไม่ยอมเกาะอยู่ถูกไหมมันก็จะดันขึ้นมา พอดันขึ้นมาช่วงตัวก็ย่น มันจะขึ้นมาเกาะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณช่วงล่างใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณช่วงลำตัวตรงกลางใหญ่มากกว่าเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ช่วงลำตัวคุณมันจะช่วยดันให้เจ้าเนี่ยมันคาอยู่แบบนี้ได้นะคะ เพราะนั้นอันนี้เป็นเสื้อกล้าม คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เป็นเหมือนพิมพ์เนี่ยคือประเภทไปไหนก็หนาวนะคะ อะไรก็หนาวนะคะ แล้วก็อยากจะให้มัน control นิดหน่อยๆนะ ใส่แบบนี้โอเคเลยนะคะ พ่อบอกได้เลยว่าเจ้านี่ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะคะ ดิฉันก็ผ้าแน่นหนาทีเดียว แต่ทีนี้พิมเองนะคะ ก็แก้ปัญหาของการที่เจ้านี่มันล่นนะเพราะอย่างที่บอกคือพิมเป็นคนที่สะโพกใหญ่มาก เมื่อเทียบกับเอวใช่ไหมไอ้เจ้านี่เนี่ยของพิมมันก็จะ รั้งขึ้นมา เพราะมันถูกสะโพกดันขึ้นมานะคะ วิธีที่พิมแก้ไขก็คือถ้าเกิดพิมใส่ข้างล่างตัวไหนก็ตามเนี่ยพิมเอาเสื้อไว้ข้างในก็เอากางเกงในทับ พอกางเกงในทับปุ๊บแน่นอนมันก็อยู่แล้ว <laughs> เป็นทางแก้ที่ง่ายมากนะคะ ไอ้เจ้านี่ราคาตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายคือ X Seamless หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วเพราะพิมเอามารีวิวให้ดูไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นลักษณะหน้าตากล่องแบบนี้นะคะ นี่แล้วแกะออกมาข้างในก็จะเป็น มีซองพลาสติกแบบนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นซองซิปล็อก ปริงนะคะใหม่เอี่ยม นี่คือหน้าตาของ X Seamless นะคะ ตัวนี้เนี่ย มีเนื้อผ้าที่เบาบางไม่เหมือนพี่น้องท่านอื่นนะคะ คุณเห็นเลยว่าเป็นเงาของมือพิมพ์นะคะ แล้วก็ขอบขาข้างล่างเนี่ยเป็นการทอบาง เห็นไหมทอบางมากนะคะสำหรับด้านหน้าตรงขอบพุงเนี่ยจะมีแท่งซิลิโคนนะคะ เพื่อช่วยให้ขอบไม่พับลงเวลาที่คุณนั่งเนี่ยบางทีเขาเกิดใส่เคยแบบเคยแม้ใส่แบบธรรมดาขอบเริ่มม้วนเริ่มม้วนนะคะ อันนี้ก็จะไม่เป็นแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นออกแนวเอวต่ำเช่นกันนะคะ อยู่ใต้สะดือ ใส่แล้วอยู่ใต้สะดืออยู่ตรงนี้นะคะ ข้อดีของตัวนี้สำหรับพิมพ์เทียบกับตัวอื่นก็คือ เจ้าตัวนี้เนี่ย จะขาอยู่แค่ครึ่งหนึ่งของช่วงขาด้านเนี่ยนะคะจะอยู่ครึ่งเดียวของเข่าอ่ะไม่ถึงดีนะคะ คือจะอยู่แค่ช่วงประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เวลาพิมใส่กระโปรงสั้นนะคะ พิมก็สามารถจะใส่เจ้าตัวนี้ไปไหนมาไหนได้สบายๆและบวกกับว่าเขาค่อนข้างจะเบาบางนะคะ สามารถที่จะแบบนะใส่สบายอ่ะมันพริ้วๆมันไม่รู้สึกอึดอัดมากเกินไปบางทีเราไปไหนไปข้างนอก เราก็มีบ้างแหละวันที่แบบเราโอเคที่มันจะอึดอัดกับวันที่แบบโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะคะหายใจไม่ออกนะคะ แล้วเขาก็ยังเคลมอีกนะคะ ว่าเจ้าเห็นไหมว่ามันเป็นเงาเงาเป็นตัว X ข้างหน้าเนี่ยนะคะ ที่ข้างหน้าขาเนี่ยเขาบอกมันจะช่วยให้แบบว่าเวลาเราเดินแต่ละครั้งเนี่ยเสมือนว่าเราออกกำลังกายเนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาตัวละ อืม ราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่พิเศษมากๆ คือเป็นตัวที่พอคุณใส่แล้วปุ๊บเนี่ยตรงก้นเนี่ยนะคะ จากที่ใครเคยก้นกับต้นขาด้านหลังมันย้อยติดกันเป็นเส้นเดียวเนี่ยนะ ไอ้เจ้าตัวนี้จะทำให้ก้นคุณดูเป็นอย่างเงี้ย เป็นกระเป๋าก้นจริงๆอะนะ คือเป็นอย่างเงี้ย เป็นก้นลงไปนะคะ เพราะนั้นก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่เอ่อ ความต้องการของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบตัวพิมพ์เองนะ คุยกลับมาก่อน <laughs> ตัวที่ชอบที่สุดนะคะสองตัวจะเป็นเจ้านี่นะคะ X Seamless เพราะว่าหนึ่งคือมีความเบาบางใส่ไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ เป้าไม่เปิดนะคะ เป็นเป้าปิดธรรมดา ซักง่ายแห้งเร็ว แล้วก็ที่สำคัญขอบขาถึงแม้ว่าจะเป็นขอบขาแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เคยม้วนใส่พิมพ์เลยนะคะ ไม่เคยม้วนใส่กันเลย อืม อันนี้นะคะ ใส่แล้วรู้สึกกระชับ ต้นขาแยกออกจากกันเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่ค่อยแพงมาก อันที่สองนะคะ คือจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Pre-A Control ที่เป็น High Waist ตัวนี้นะคะ แต่จะเป็นรุ่นที่เป็นขายาวนะคะ ขายาวรุ่นนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละพิมเป็นคนต้นขาใหญ่ เพราะฉะนั้นบางทีพิมก็ต้องการ control ตรงนี้ลงมานะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเวลาที่แบบพิมใส่ชุดเดรสไปงงไปงานอะไรแบบนี้ แล้วชุดเดรสนั้นน่ะ มันไม่ได้มา fix ที่เอวนะคะ บางทีชุดเดรสบางทีเนี่ยมันจะมามีขอบเล็ก คือมันมาแคบตรงนี้แล้วก็ค่อยปล่อยออก ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยพิมต้องใส่พวกเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะเจ้าตัวนี้จะไปจบอยู่ที่ใต้สะดือ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบใส่ชุดที่ออกค่อนข้างจะปล่อยๆหน่อยเนี่ยพิมสามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้ เพราะเวลาพิมเข้าห้องน้ำพิมยกชุดเสร็จ ก็ดึงตัวนี้ลงได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นล็อกตรงเอวปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้านี่มันจะอยู่ข้างบนอีกที เพราะนั้นจะใส่ค่อนข้างลำบากนะคะต้องมารูดซิปอะไรกันอีกนะคะ เพราะนั้นสองตัวนี้จะเป็นสองตัวโปรดในแง่ของกางเกงนะคะ ส่วนแน่นอนค่ะที่เป็นประเภทชุดๆทั้งหมดนะคะ พิมก็จะชอบเจ้าชุดนี้มากที่สุดค่ะ อ่า อินฟราเรดนะคะคือชุดอินฟราเรดนะคะเพราะว่าเวลาเขามาทั้งชุดเนี่ยบางทีเราต้องการการควบคุมอย่างหนาแน่นนะคะให้แบบว่ารู้เรื่องกันไปเลยทีเดียวนะคะทีนี้สำหรับคุณที่ ไปอาจจะมีไปผ่าตัดหรืออะไรแบบนี้มานะคะพิมจะบอกว่าถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยพิมแนะนำว่าอยากจะให้คุณลองใส่เป็นพวก ชุดประเภทนี้ค่ะ ชุดที่เป็นแบบอย่างเงี้ย control body นะคะหรือ control เฉยๆแบบนี้นะคะประเภทที่ตรงตรงเป้าเป็นแบบแปะๆแบบนี้นะคะเพราะว่า คุณสามารถที่จะ ให้ตรงช่วงลำตัวเนี่ยค่ะช่วยรัด แผลที่ไปผ่าตัดมาไว้ได้นะคะแต่เวลาเข้าห้องน้ำก็ไม่ลำบากเกินไปคือเขาสามารถจะเปิดแปะตรงนี้ได้นะคะคุณไม่ต้องก้มมากจนเกินไปนะเออสามารถที่จะใส่เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อแบบที่มันเป็นต้องถอดเลยนะคะแบบที่ใส่ romper อย่างนั้นน่ะถอดเลยจากข้างบนเนี่ยทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำเสร็จคุณต้องมาดึงขึ้นเนี่ยบางทีมันผ่านตรงช่วงแผลนะคะเพราะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะเหมาะมากกว่าคือแบบที่เป็นแบบเปิดเป้าค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะเละไปหมดเลยนะคะวางตึมไปหมดก็เป็นรีวิวของพิมนะคะว่าเอ่อหลังจากที่ใส่พวกนี้มาแล้วเนี่ยพิมรู้สึกอย่างไรยังไงบ้างนะคะก็อยากจะบอกคุณว่าก่อนที่คุณจะซื้อหรือจะเลือกไม่ได้ต้องเชื่อคำพูดพิมพ์ทั้งหมดนะคะอยากจะให้ไปลองที่ร้านเพราะว่าสัดส่วนสรีระของแต่ละคนมันต่างกันจริงๆค่ะเบอร์ที่เท่ากันนะนะเพื่อนต่อให้ตัวใกล้ๆกันบางทีมันสบายหรือมันไม่สบายมันขึ้นอยู่กับสรีระของเราจริงๆนะคะเพราะว่าแต่ละคนต้นขาน่องสะโพกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันแล้วก็ช่วงระยะอีกนะคะรวมไปถึง การละเทศะที่คุณจะนำไปใช้เพราะอย่างของพิมเองเนี่ยเนื่องจากว่าพิมได้ test มาหลายตัวตอนนี้พิมก็พอจะรู้แล้วว่าเอ๊ะแล้วไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวพิมล่ะคืออะไรเออพิมชอบใส่กางเกงแบบนี้พิมชอบใส่ชุดกระโปรงแบบนี้แบบนี้เพราะนั้นพิมรู้ว่าแบบไหนที่พิมควรจะซื้อหรือควรจะใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่เรารู้โอ้แบบนี้เราไม่ใช้แน่นอนเออแบบนี้เราไม่ชอบแบบนี้รัดแบบนี้หนีบอะไรแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องไปเลือกเพราะนั้นอยากจะให้ไปเลือกลองแบบและลองใส่ test ใส่กันก่อนที่จะซื้อนะคะเพราะราคาไม่ใช่ถูกๆนะคะราคาค่อนข้างสูงทีเดียวเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ